สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาสาธิตการใช้งานของตัวท่อล้นน้ำบ่อปลานะก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับข้อดีของมันก็คือเวลาเราทำบ่อปลาขึ้นมานะอย่างเช่นของผมเนี่ยผมทำบ่อปลาขึ้นมา แล้วผมไม่ได้เจาะบ่อเพื่อที่จะเป็นที่ตัวล้นน้ำออกมาตรงนี้นะครับทีนี้ผมก็เลยมาใช้วิธีการทำท่อล้นน้ำอย่างเงี้ยโดยที่เราไม่ต้องไปเจาะบ่อเลยนะครับก็ลักษณะของท่อล้นน้ำก็จะเป็นอย่างนี้เลย เราสามารถ DIY ทำเองได้นะทุกคนเราใช้แค่ท่อ PVC เนี่ยขนาดก็แล้วแต่ความต้องการของแต่ละคนเลยนะครับอันนี้ของผมนี่จะเป็นขนาด 6 หุ่นนะก็ทำง่ายๆนะครับก็มีข้องอนะข้องอแล้วก็ตัวท่อ PVC อย่างเงี้ยข้องอก็จะมีอยู่ 2 4 6 6 จุดนะครับข้องอมีอยู่แค่ 6 จุดแค่นี้เอง ลักษณะของการทำก็ง่ายๆเลยนะครับ ถ้าใครอยากทำนะก็ไปดูคลิปก่อนหน้าเดี๋ยวผมจะปักไว้ให้นะครับ ส่วนตัวนี้ที่ผมทำไว้ให้มันปากมันใหญ่ๆเพราะว่าผม ทำให้มันดูสวยงามเฉยๆนะอันนี้ให้มันดูดีขึ้นมาเพราะว่าไอตัวปากกว้างอ่ะมันน่าจะ <laughs> น้ำมันน่าจะหล่นลงไปได้เยอะหน่อยอะไรประมาณนี้นะก็เลยทำให้มันดูสวยงามนิดนึง แล้วก็ตัวสำคัญตัวด้านปลายท่อตรงนี้นะครับจะต้องมีข้องอเพื่อดักน้ำไว้นะครับถ้าเราไม่ใส่ข้องอเนี่ยพอน้ำมันไหลเข้ามาใช่ไหม เราล้นน้ำครั้งแรกถ้าเราไม่มีข้องอน้ำก็ไหลออกไปหมดพอไหลออกไปหมดมันก็จะไม่มีน้ำขังอยู่ในท่อตรงนี้มันก็จะใช้งานได้แค่ครั้งเดียวครั้งต่อไปพอเราอยากจะล้นเราก็ต้องมาเติมน้ำเข้าไปใหม่นะครับเราก็เลยต้องทำเป็นข้องอเพื่อดักน้ำเอาไว้ในกรณีที่เวลาฝนตกหรือว่าอะไรคราวหน้าให้มันทำงานแบบอัตโนมัติได้เลยเพราะว่าถ้ามีข้องอปุ๊บน้ำน่ะมันพอมันล้นออกมาใช่ไหมมันก็ยังคงมีน้ำโดนกักไว้อยู่ในท่อตรงนี้นะครับ น้ำก็จะยังอยู่ในท่อตรงนี้มันจะไม่มีอากาศพอน้ำฝั่งในบ่อพอมันระดับผิวน้ำมันสูงกว่าท่อนะครับมันก็จะถูกหล่นเข้าไปนะผิวน้ำมันก็จะหล่นเข้าไปในท่อแล้วก็โดนดันออกมาที่ปลายท่ออ่ะประมาณนี้นะครับอ่ะทีนี้มาดูเลยผมสาธิตการทำงานให้ดูเลยนะครับว่าการทำงานของเขาเป็นยังไงเป็นยังไงนะ อ่ะให้ทุกคนดูเลยนะครับเนี่ยอันนี้คือในกรณีที่ผมเติมน้ำเข้าไปนะถ้าเราไม่มีการล้นน้ำหรือว่าไม่มีระดับน้ำในการล้นบ่อปลาเนี่ยมันก็จะล้นเต็มเนี่ยเต็มตลิ่งอย่างนี้เลยแล้วก็ตัว skimmer มันก็จะมันเขาเรียกอะไรระดับมันก็จะเกินขึ้นมาอย่างนี้นะวิธีการใช้งานครั้งแรกเนี่ยเราก็ต้องมาไล่อากาศออกก่อนนะครับวิธีการไล่อากาศก็คือจุ่มเข้าไปเลยนะครับ จุ่มเข้าไปให้น้ำมันไหลเข้าไปแล้วก็ไล่อากาศออกมานะครับ นี่ ให้ ไล่อากาศออกให้หมดเลยนะครับให้ภายในท่อเนี่ยมันมีแต่น้ำ ไล่อากาศออกให้หมด ให้ในท่อเนี่ยมันมีแต่น้ำเท่านั้นนะครับ อันนี้คือการใช้งานครั้งแรกนะครับ แล้วผมจะอุดตรงนี้ไว้นิดนึงกันน้ำออกนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็หาตำแหน่งที่เราต้องการนะครับหาตำแหน่งที่เราต้องการแล้วก็ ติดตั้งลงไปเลยนะครับตอนนี้เราจะเห็นว่าตรง ระดับผิวน้ำมันสูงกว่าตัวปลายท่อตรงนี้ตัวท่อนะด้านในบ่อส่วนตรงนี้ผมอุดไว้นะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มปล่อยออกมาเดี๋ยวให้น้ำเข้าไหลดันกันออกมานะครับอ่ะเริ่มเลยนะครับ นี่เป็นไงทุกคน นี่ครับการทำงานง่ายๆแค่นี้เองนะครับเนี่ยทีนี้ เดี๋ยวให้ทุกคนดูนะครับเนี่ย ตรงนี้นะครับตรงระดับของ ในบ่อนะครับระดับของในบ่อเนี่ยระดับผิวน้ำมันสูงกว่าท่อใช่ไหมน้ำก็ถูกดูดเข้าไปนะครับน้ำถูกดูดเข้าไปก็ไหลผ่านนะครับไหลผ่านตรงนี้ มีคำถามว่าเอ๊ะแล้วทำไมมันตัวท่อมันสูงกว่า ระดับท่อทำไมมันถึงสามารถน้ำถึงไหลขึ้นมาได้ก็เพราะว่าข้างในท่อเนี่ยมันมีแต่น้ำเนี่ยฮะมันไม่มีอากาศฉะนั้นอ่ะมันก็ใช้หลักการเดียวกับเวลาเราดูดสายยางใช่ไหมเราจะดูดน้ำอ่ะ เราดูดน้ำจากสายยางเราก็ต้องเอาน้ำเนี่ยเติมเข้าไปในสายยางให้มันเต็มแล้วให้มันดูดกันเองอ่ะแล้วก็ส่วนฝั่งด้านนอกเนี่ยมันจะต้องต่ำกว่านะครับมันจะต้องต่ำกว่าตัวฝั่งด้านในหลักการก็ง่ายๆคล้ายๆหลักการของการลักน้ำเลยครับเนี่ยมันก็ถูกล้นออกมาอย่างนี้นะครับอ่ะทีนี้เห็นไหมระดับ มันก็จะล้นออกไปเรื่อยๆจนกว่าที่ระดับของผิวน้ำนะครับจะเท่ากับระดับของตัวท่อ ด้านในตรงนี้มันก็จะหยุดนะครับอันนี้ข้อดีก็คือเวลาฝนตกเนี่ยน้ำเนี่ยมันก็จะถูกล้นออกมาโดยอัตโนมัตินะครับเราไม่ต้องไปตักน้ำออกนะฮะหรือเวลาเราอยากจะล้นน้ำบ่อปลาแล้วก็แค่เติมน้ำเข้าไปใช่ไหมเติมน้ำเข้าไปน้ำเก่าน้ำใหม่มันก็ไปดันน้ำเก่าในระดับผิวน้ำเนี่ยโดนดันออกไปก็โดนระบายออกไปข้างนอกได้นะครับอันนี้ก็หลักการง่ายๆครับส่วนปลายท่อตรงนี้นะถ้าใคร อยากจะเอาน้ำตัวนี้ไปใช้รดน้ำเราก็สามารถต่อเอาสายยางหรือเอาอะไรก็ได้มาต่อเพื่อที่จะเอาน้ำไปใช้ประโยชน์ต่อได้นะครับหลักการก็ประมาณนี้อ้าวทุกคนดูดิเนี่ยอันนี้ก็คือปากท่อมันใหญ่ใช่ไหมคือคลิปก่อนหน้าที่ผมเริ่มทำใหม่ๆเนี่ยผมใช้ท่อ6หุ่นนะแต่อันนี้ผมก็ประยุกต์เอาข้อรถนะครับข้อรถ6หุ่นมาใส่กับท่อ1นิ้วครึ่ง <laughs> ด้วยความที่อยากลองนะเฮ้ยปรากฏว่ามันใช้ได้เว้ยทุกคนเนี่ยดูดิ พอปากท่อมันใหญ่ใช่ไหมมันเขาเรียกอะไรแรงหล่นแรงการดูดของน้ำเนี่ยอันนี้คิดเอาเองนะไม่รู้ว่าถูกต้องหรือเปล่าถ้าใครมีความรู้ก็แนะนำมาบอกในคลิปไอคอมเมนต์มาบอกได้เลยนะครับเนี่ยมันก็ทำให้ดูดีอะตอนนี้ระดับผิวน้ำก็เริ่มระดับเริ่มที่ได้ในระดับที่เราเริ่มตั้งไว้แล้วนะครับเนี่ยน้ำมันก็จะถูกล้นออกมาอย่างนี้เลยทุกคนสำหรับใครที่ต้องการใครที่อยากทำท่อล้นน้ำบ่อปลาแบบไม่ต้องเจาะบ่อนะวิธีนี้นี่ถือว่าแนะนำเลยครับลงทุนน้อยมากนะครับเราสามารถใช้ท่อเก่าก็ได้นะคือจริงๆแล้วต้นแบบของผมก็คือมาจากตัวนี้ครับท่อเขาเรียกอะไรท่อแอร์ นะเป็นท่อแอร์เก่าๆเลยนะผมเอาลองมาทำเป็นต้นแบบก่อนเนี่ยต้นแบบก่อนจริงๆข้องอตรงนี้มันจะมีข้องอขึ้นมาอีกแต่ตอนนี้ทำหายไปแล้ว <laughs> คือตัวเนี้ยใช้ได้นะครับใช้ได้เนี่ยอันนี้ก็ใช้ได้แต่ว่าผมก็ใช้แบบท่อใหญ่ไปเลยอันนี้เป็นท่อ6หุ่น มันก็ได้ผลเร็วกว่าเพราะว่าน้ำมันโดนระบายไปได้เร็วกว่านะครับแต่จริงๆตัวนี้ก็ใช้ได้นะอันนี้ก็คือตัวต้นแบบเนี่ยทำง่ายๆเลยทุกคนเนี่ยแล้วก็ตัดท่อใส่ข้องออย่างนี้นะครับ ทำได้ไม่ยากทุกคนทำได้แน่นอนเพราะว่ามันไม่ยากเลยนะครับหลักการก็แค่นี้นะครับคลิปนี้ก็มาแชร์ความรู้ DIY เล็กๆน้อยๆสำหรับคนที่มีบ่อปลาหรือว่ามีตู้ปลาก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับสำหรับท่อล้นน้ำ DIY สามารถทำเองได้แน่นอนครับโอเคคลิปนี้ก็แชร์ประสบการณ์กันประมาณนี้ครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ